สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำเสนอชะลอมสำหรับสอยมะละกอนะคะ เป็นภูมิปัญญาของคุณตาค่ะ ที่ทำจากไม้ไผ่นะคะทำเป็นรูปทรงกรวยแล้วก็เอามา สานสานสาน เพื่อให้เป็นชะลอมอะค่ะ การสอยมะละกอนะคะ ถ้าต้นมันสูงอะค่ะ แล้วเราใช้ไม้สอยเฉยๆอะค่ะ มะละกอจะตกลงมาแล้วแตกได้ แต่ถ้าใช้ชะลอมแบบนี้ค่ะ มะละกอจะไม่ตก มันตกอยู่ในชะลอมอะค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ถ้าใช้ไม้แบบนี้แล้ว จะสอยมะละกอได้ไหมอะค่ะ มาดูกันค่ะ ได้แล้วนะคะมะละกอ นี่เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ